ปู-ไปรยาร่ายความรู้สึก เผยเหตุผลที่ออกมา call out ช้า อัดอั้นตันใจมาตลอด ขอออกมาแสดงความชัดเจนในการมีจุดยืนอีกคนแล้วสำหรับนางเอกสาว ปู-ไปรยาที่ก่อนหน้านี้เธอมักจะถูกชาวเน็ตตั้งคำถามว่าทำไมไม่ออกมา call out เพื่อประเทศในสถานการณ์แบบนี้บ้าง ล่าสุด ปู-ไปรยาได้ร่ายความรู้สึกที่มีอยู่ในใจผ่านทางอินสตาแกรม @ปรยาลุนเบิร์ก ด้วยการบอกเหตุผลที่ก่อนหน้านี้ตัวเธอเองไม่ได้โพสต์ข้อความแสดงความเห็นใดๆเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาปูเฝ้าติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในประเทศไทยมาโดยตลอด ภาพข่าวที่ปูได้เห็นคือ ประชาชนจำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างเท่าเทียม จำนวนผู้เสียชีวิตคาบ้านเพิ่มขึ้นแต่ละวัน อย่างน่าใจหาย หมอพยาบาลติดโควิดเพิ่มขึ้น วัคซีนไม่เพียงพอ ที่มีอยู่ก็ป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ไม่ดี ต้องมีคนเสียชีวิตอีกเท่าไหร่ ประชาชนทนไม่ไหวออกมาเรียกร้องขอวัคซีนที่มีคุณภาพ ที่ผ่านมาปูรู้สึกอัดอั้นมาตลอด ปูอยากแสดงความเห็นในสิ่งที่ปูรู้สึก แต่ปูต้องคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นตามมากับองค์กรที่ปูทำงานให้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้ปูได้ออกมาแสดงความเห็นส่วนตัวบนพื้นที่ส่วนตัวนี้แล้ว ปูหวังว่าตลอดมารัฐบาลจะใช้หัวใจรับฟังเสียงข้อเรียกร้องประชาชน เสียงร้องไห้ความเจ็บปวด จากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก แล้วแสดงความจริงใจ ยอมรับความผิดพลาด ขอโทษประชาชน เปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการบริหารจัดการวัคซีน และรีบจัดการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็ว ปูไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ และเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาล และสวัสดิการของรัฐอย่างเท่าเทียม ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการสาธารณสุข ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการได้รับความคุ้มครองในสิ่งที่พวกเขาคิด พูด และแสดงความคิดเห็น และผู้บริหารควรเปิดใจรับฟัง และมีคำอธิบายดีๆให้กับประชาชน โดยไม่ใช้ความรุนแรง ขอขอบคุณภาพปรยาลุนเบิร์ก ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ